สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะอันนี้ เป็นคลิปของเมื่อคืนนะคะ คลิปของเมื่อคืนนุกเอามาให้ดู เจ็บตาอ้อนนะคะ เจ็บตา เนี่ยค่ะ เจ็บตาข้างซ้าย เนี่ยค่ะ ถ้าไม่เจ็บตาไม่มีจะมานอนให้เราหยอกแบบนี้นะคะ ไม่มี เนี่ยค่ะ เจ็บตามาก แล้วก็นอนกินนมหลับแบบ หลับทั้งดูดขวดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ปกติไม่มีแบบนี้นะคะ ไม่มี ถ้าไม่เจ็บตานี่คือกินอิ่มแล้วจะไปวิ่งเล่นซุกซนเหมือนเดิม จะไม่มานอน หลับทั้งขวดนมแบบนี้นะคะ อันนี้เจ็บตาเมื่อคืนนะคะ อันนี้เมื่อคืน ที่นกถ่ายคลิปไว้นะคะ หลับทั้งขวดนมแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเจ็บตาคิดว่าน่าจะไปตาไปโดนอะไรมานะคะ คิดว่า เพราะว่านุกก็ไม่ทันได้มองนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อันนี้นุกมาเอาทำคลิปตอนเช้านุกเอาคลิปของเมื่อคืนมาให้ดูนะคะ หลับ นมนี่หมดขวดเลยนะคะ หมดขวดแล้วก็หลับ หลับทั้งขวดแบบนี้เลยนะคะ ถ้านุกเอาขวดนมออกนี่ก็เขาก็จะตื่นนะคะ ดูแต่ว่า วันนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้เขาก็ดีขึ้นแล้ว ตาก็ไม่แดง น้ำตาก็ไม่ไหลแล้วนะคะ เนี่ย โอ้ยถ้าไม่เจ็บตาไม่นอนอย่างนี้ค่ะ ไม่หลับสลบสลายแบบนี้ ไม่มีทางจะนอนแบบนี้ จะเล่นจนนาทีสุดท้ายจนนาทีที่นุกปิดไฟนอน จะไม่มีมานอนหลับแบบนี้ อันนี้เจ็บตา อันนี้คลิปเมื่อคืนนะคะ คลิปเมื่อคืน เอามันดึกมากแล้วนุกก็เลยไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็เลยมาลงให้ดูตอนเช้า เนี่ยค่ะ นอนหลับ ตาแบบนอนแบบเจ็บตา อันนี้เมื่อเช้านะคะ อันนี้เมื่อเช้าวันนี้เองนะคะ เช้านี้เอง ดีขึ้นแล้วนะคะ ตาก็ไม่ขอบตาก็ไม่แดง แล้วก็ไม่มีน้ำตาไหลแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วก็ดีแล้วนะ เหมียวเล็กแม่ใจไม่ดีแม่ <laughs> คือลูกๆอย่าเป็นอะไร ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอย่าเป็นอะไร <coughs> ว่าเป็นอะไรมาทีก็สงสารลำบากมากเลย กินนมได้ปกตินะคะ กินนมได้ปกติของเขานั่นแหละค่ะ ตาไม่แดงแล้วนะคะ งานนุกก็ยังไม่เสร็จเลย วันนี้ว่าจะไปหาอลิสไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมนะคะ เพราะว่างานเยอะมาก งานทำตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เสร็จเลย ต้องทำเป็นไฟล์ส่งตามที่ผู้บังคับบัญชาบอกมานะคะ เนี่ยค่ะ ดูเขาเล่น เล่นกับพี่เขานะคะ แข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว เล่นกัน วันนี้ก็คงจะได้ทำงานให้เสร็จทั้งวันนี้คงจะได้ทำไม่เสร็จ แต่ว่าจะต้องไปหาน้องหมาก่อนนะคะ น้องหมาไปให้อาหารน้องก่อน ที่ทุ่งนาก่อนแล้ว ก็กลับมาทำงานให้มันเสร็จนะคะ <coughs> ก็เหมียวเล็กสรุปว่าดีขึ้นแล้วนะคะ ดวงตาน้องดีขึ้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงน้องนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ